สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กลางโต้งแฮมแล้วครับ พอดีหันเปิ้นกำลังตีข้าวกันอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้องมูเซอร์นะครับตังดอยปะคานะครับ ทุกคนเปิ้นมาบุกเข้านะครับ อยู่แถวแม่มาวเนี่ยนะครับ วันนี้เปิ้นหม้อเข้าตีเข้าเนาะนะครับ ก็เลยเตียวเนี่ยเตียวจากจากถนนปุ้นนะครับ เข้ามาทางในนี้นะครับ เพื่อมาถ่ายคลิปให้อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางแม่อายฝางชัยปราการเนาะแล้วก็ เอฟ ซี หลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับที่ติดตามรับชมที่นี่อำเภอฝางอยู่นะครับผม จากเดิมก็เป็นคนเมืองฝางนะพอดีคนเมืองฝางมันถูกแฮกไปนะครับ อันนี้พี่น้องดอยปลาคากะอ่าโอ้ยอย่ามาปลูกไก่แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> อันนี้ถ่ายคลิปอะไรโอ้อันนี้อันนี้ตีเสร็จแล้วเนาะอันนี้นะนี่พี่น้องลาหูตังดอยปะคาบนครับ <laughs> ถ้าเหมาะเนาะได้ตีนะอันนี้เข้าตีเสร็จแล้วนะขออนุญาตนะครับเออนี่เป็นไม้ตีเข้านะครับนะโอ้ไม้ตีเข้านะจะแล้วแล้วก็
ยาวเลย ผลมาเลย
ขาใจขาใจขาใจไว้เว้ยอ่ะเดี๋ยวไปพอบนตีเข้าอันนั้นอย่างน่ะ
เข้า
ตีเข้าอ่ะเดี๋ยวไปพอบนตีเข้าดีกว่าไปพอพี่น้องบนดอยตีเข้า อันเพื่อนตีเข้านึงอันนี้เป็นพี่น้องพี่น้องลาหูตังดอยปะคานะครับ <laughs> สวัสดีครับผมอันนี้พอเปิ้นตีเข้าอ่าไฟบักเกยหันเปิ้นตีเข้านะครับ คนตีเข้ามาพอนะ
แค่พอพอไลฟ์สด
อันนี้มาได้ไลฟ์สดครับ อันนี้ไทยไทยมาได้
ไลฟ์สดด้วยจ้า
มาไลฟ์
ไลฟ์สดบ่ได้แล้วไอ้
ครับ อันนี้ไทย
แต่ตั้งนี่บ่ได้นะกินเหล้านะ
เอ่อโปกปากโปกปากโอ้ยแม่เก่งขนาดนะอายุเท่าไหร่แล้วแม่
เต้าปลายเจ้า
จ้าไป <laughs> ไปจ้าไปไปหน้าไปน้อยมั้งเนาะ
ปลายสามปลายห้าหกนะครับ
ไปห้าหกเออ เอาละผลก็ลงแล้วฮะ แข่งกันละอันนี้ ตีตีข้าวแข่งกับฝน
อ้าวบางนักเขาอ่ะ
อันนี้จะใจเฟืองมันเนาะบัดใจบัดเริ่มใจรถเกี่ยวเนาะ จะเอาเฟืองไปใจ
ปลูกหอมครับ
อืม นี่ <laughs>
เร็ว
เดี๋ยวขึ้นไปแอลดอยปะคาอยู่ไปสตรอเบอรี่ออกหรือยังครับ กำลังออกอ่ะ
กระปูอยู่
กำลังปลูก <laughs> กำลังปลูก
กระปูอ่ะ มันงามด้วยหรือ
อืม
นะวันหน้าหรอ
เดือนเดือนหน้าเนี่ยเนาะ เดือนหน้า
เก็บขายละ
ครับ เดือนหน้าจะได้ไปพอสตรอเบอรี่ละนะครับสตรอเบอรี่บนดอยปะคา
คือป้าผักข้าก่อคือมันเนาะ
เคยครับเคยไปบ่อยอยู่ครับ ไปแอลบ่อยอยู่
เป็นนักเขาอะ
ฮะ
เป็นนักเขาอะ
<laughs> อยู่ตามบ้านเฮานะกะเออ เผยแพร่อย่างที่เปิ้นบ่เคยหันที่มันพอยากๆนะ อ่าอันนี้ อ่า โอ้ขาแหมนักอยู่เนอะตอนนี้เปิ้นก็ตี ตียังมาแล้วเตือนนะครับเปิ้นไปกินข้าวกันอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปพอเปิ้น กินข้าวกันดีกว่านะครับไปทักทาย ไปทักทายเปิ้นดีกว่านะครับ <laughs> นี่กับเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ผมก็บอกฮู้ภาษาเปิ้นนะครับแต่เปิ้นก็ เอ่ออู้ม่วนจาหวานนะครับ เปิ้นก็อัธยาศัยดีเนาะ นะครับ ป่าเดี๋ยวเราไปพอ เปิ้นกินข้าวกันเนาะ <laughs> ไปทักทายเปิ้นกินข้าวกัน อ่ะนี่ขออนุญาตทุกคนนะครับ อันนี้พอกินข้าวอ๋ออันนี้ อันนี้เปิ่นจวนกินข้าวนะครับแต่พอดีกินข้าวมาแล้วกัดตองละ อันนี้กินข้าวกับอย่างพอ ขนมเส้นเอออันนี้อันนี้ผมได้ทราบมันตั้งแต่ผมอยู่ปูนแล้วนะ <laughs> หอมขนาด
ปลาดุกอ่ะ
ปลาดุกกะนี่ปลาดุกกะปลาดุกกับไก่กะ
คั่วแห้งไก่
อ๋อคั่วแห้งไก่อืม นี่แกงผักกาด อ่ะทุกคนไม่ต้องดราม่านะครับอันนี้ผมขอ ผมขออนุญาตเปิดแล้วเนอะ <laughs> เอาละครับกินข้าวลำๆเพราะมาพอนี่ โอ้ท้อท้อ อ๋อ สวัสดีทุกคนนะครับอันนี้แกงยังแม่ แกงยังนะ
แกง
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดครับแกงเฮ็ด
อันนี้เฮ็ด
น้ำปลา
เฮ็ดนางฟ้าเนาะ โอ้แกงหลายอย่างเลยมีถึงขนมเส้น <laughs> ผักกาดอันนี้อย่างแกงปลาดุกกะ ปลาดุก อันนี้อย่างแกงไก่ โอ้แม่เลี้ยงเป็นเลี้ยงหนักมันเลี้ยงเลี้ยงใหญ่เนาะ <laughs> ครับผม อันนี้นี่ขนมเส้น เพิ่นกำลังใส่พวกนั้นนะ แต่ละเมนูก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน นี่แกงเฮ็ด แกงเฮ็ดนี่กำลังฮ้อนๆบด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 เลย <laughs> อันนี้อันนี้อยู่อันนี้ดอยปลาคาหมดเลยก็ครับ
เจ้า
ดอยปลาคาหมดเนาะ
นอนเดียว
ฝน ฝนก็ตกนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ฝนก็ตก ข้าวก็ได้ตีฝนก็ตก เออ นี่ก็เป็นเป็นสูตร อันนี้เป็น ขนมเส้นนี่เป็นสูตรของที่ไหนครับ ของปาบง
ตีเองทำเองทำเองครับ
เป็น อ๋อเป็นทำเองเนาะ
ครับยักกะยักคนเดียวครับ
<laughs>
น้ำเงี้ยวนะ
เออน้ำเงี้ยวอันนี้อันนี้เป็นสูตรน้ำเงี้ยวเนาะไม่ใช่สูตรของพี่น้องดอยเนาะ
ทำคนเดียว
อ๋อ อ่ะน้ำเงี้ยวน้ำเส้นน้ำเงี้ยว <laughs> อันนี้ไก่ อันนี้ไก่นะทุกคน นี่ไก่โอ้ไก่โอ้ แต่ละเมนูก็น่ากินทั้งนั้นเลย โอเคฮะเราก็จบคลิปกันที่นี่เนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ พี่น้องนะครับ ลาฮูหรือมูเซอร์ตังดอยปลาคาเปิ้นมาตีเข้านะครับเนาะตี บ้านแม่มาวนะครับ เปิ้นตีเข้าแล้วก็ตอนนี้เปิ้นก็ยังกินข้าวกัน เดี๋ยวเปิ้นก็จะไปตีไปอันนี้ต่อนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ตอนบ่ายนะครับ ทุกคน
出马找那了。
นี่ <laughs>